สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไทบ้านกับสาวไทหล่มนะครับ วันนี้บ่าวไทบ้านจะพามา กรรมวิธีการทำแกงขนุนหรือแกงบักมี่นะครับ ที่ ภาษา ไทยลมนะครับ ก็จะมีน้ำยะนาง มีมะขามเปรี้ยวนะครับ มีใบชะอม แล้วก็มี พริกโขลกกับ กระเทียมหัวหอมนะครับ แล้วก็นี่ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นซี่โครงหมูนะครับ วันนี้จะแกงใส่ซี่โครงหมูนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ต้ม ใบยะนางนะครับ ต้มใบยะนางให้เดือดพล่านนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกที่เราโขลกไว้นะครับ เราใส่พริกลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ซี่โครงหมูนะครับ ที่เราหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วก็ ต้มไปสักระยะหนึ่งนะครับ ให้เขาสุก นะครับ สุกเปื่อยเต็มที่นะครับ ซี่โครงหมูนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยาก ย่นระยะเวลานะครับ บ่าวไทบ้านก็แนะนำให้นำกระดูกซี่โครงนะครับ ไปต้มนะครับ ต้มพอสุกซะก่อนนะครับ ต้มให้พอสุกซะก่อนแล้วก็ ค่อยนำเอามาใส่ก็ได้ เช่นกันนะครับ นี่นะครับ นี่เราทำทานภายในครอบครัวนะครับ ก็ไม่ได้ทำเยอะอะไรมากมายนะครับ ก็รอไว้สักระยะหนึ่งนะครับ รอจนกว่าซี่โครงหมูนะครับ จะสุกแล้วก็เปื่อยเต็มที่นะครับ กรรมวิธีนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ กรรมวิธีนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ มี พริก มีหอม มีกระเทียมนะครับ โขลกใส่กันนะครับ แล้วก็ มีน้ำปลาร้านะครับ แต่แล้วก็ น้ำใบยะนางนะครับ ใบยะนางก็หาได้ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆก็หาซื้อตามท้องตลาดสดนะครับ ก็มีขายเหมือนกันนะครับ กรรมวิธีไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ปลาร้าก็เลือกเป็นปลาร้าต้มสุกนะครับ ก็ ปลาร้าอาจจะแล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ชอบยี่ห้อไหนนะครับ เลือกได้ตามสบายนะครับ นี่ก็ต้ม ซี่โครงหมูมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ สุกเต็มที่นะครับ ยังไม่เปื่อยนะครับ ถามว่าสุกไหมสุกแล้วนะครับ ด้วย ซี่โครงหมูก็ค่อนข้างที่จะเหนียวสักนิดนึงนะครับ นี่แล้วก็พอ ซี่โครงหมูนะครับ เราเริ่มเปื่อยสัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ใส่นะครับ ขนุนนะครับที่เรานึ่งไว้แล้วนะครับ ขนุนที่เรานึ่งไว้แล้วนะครับ ก็ มาคลุกเคล้านะครับ ให้เข้าเนื้อนะครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้เข้าเนื้อกันก่อนแล้วก็ต้มไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้ เนื้อขนุนกับน้ำนะครับ เขาเข้ากันได้ดีก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเป็นการ ตุ๋นนะครับ ตุ๋นซี่โครงหมูนะครับ ให้เขาเปื่อยเต็มที่นะครับ นี่ก็เติม มะขามเปียกนะครับ เติมมะขามเปียกใส่ไปแบบนี้เลยครับ ชอบรสชาติแบบไหนปรุงได้ตามใจชอบนะครับ ถ้าชอบเผ็ดมากๆก็ เพิ่มพริกเข้าไปอีกก็ได้นะครับ แต่บ่าวไทบ้านก็ชอบรสชาติประมาณนี้นะครับ นี่ก็ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เติมผักชะอมนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะครับ ผักชะอมนะครับ นี่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันรอที่ชะอม ยุบตัวสักเล็กน้อยนะครับ นี่ น้ำกับ มะขนุนนะครับ ก็เริ่มเข้าที่กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นสีเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ แกงขนุนของเรานะครับ วันนี้นะครับง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับทำง่ายๆนะครับ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมาย ขั้นตอนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แกงขนุนหรือแกงบักมี่นี่เองนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบนะครับ ฝากกดเป็นกำลังใจนะครับ ให้บ่าวไทบ้านกับสาวไทหล่มในวันนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้บ่าวไทบ้านกับสาวไทหล่มนะครับ ทำคลิปดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ